คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนเกมนี้นะครับเป็นเกมอยู่ในค่าย PG นะครับเป็นเกมคู่รักหรือว่าเป็นอะไรเนี่ย Reel Love นะครับเพลารักก็มี FC หรือคนดูขอมานั่นเองนะครับว่าขอ เกมคู่รักหน่อยนะครับ ทุน500ทุกคน bet 8 auto ไป มาดูกันนะครับ scatter ว่ายังไง10การหมุนนะ ก็คือเกมเนี้ย มันต้องเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยถ้าได้หัวใจก็ได้ free spin นะครับแล้วก็ถ้าได้เป็นผู้ชายเขาก็จะเป็นให้หัวใจผู้หญิงทุกคนเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะคูณเพิ่มขึ้นไปนะครับ หัวใจอีกแล้วสวย เหลือ7รอบ คูณ6นะครับตอนนี้ แอดก็เจ็บคอช่วงนี้ไม่สบายหนักกว่าเมื่อวานอีกทุกคน รางวัลก้อนโตครับดอกนี้200 344รางวัลเมกะนะครับผม สุดจัด คูณ7คูณ6แล้วก็คูณ6นะครับ โอเคได้คูณ8แล้วนะ96รอบสุดท้ายแล้วนี่ว่าโอเคเงินรางวัลรวมไปที่500ไหม544นะครับทุกคนสำหรับเกมคู่รักรอบแรก13การหมุนนะครับ ไปได้กำไรแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เหลืออีก25หมุนนะครับผมก็มีกำไรบ้างแล้วเนาะ ก็น่าจะขอมาประมาณ 2-3 วันแล้วแอดไม่ได้ว่างเล่นเลยนะครับทุกคนก็วันนี้มาย้อนๆดูนะครับก็มีคนขอมาอยู่แล้วก็มีอีกเกมหนึ่งนะแต่จำไม่ได้ว่าเกมอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาดูย้อนกลับไปดูแล้วจะเล่นให้ดูนะครับว่าช่วงเวลาไหนเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเกมนี้ก็ ช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับที่แอดเริ่มเล่นเลยนะครับผม ยังไม่ดึกนะครับผม 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย บางคนยังไม่เลิกงานเลยนะครับ ล่วงว่ะทุกคน เข้าดอกเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ เหลืออีก6รอบ5รอบครับ โอ้โห scatter รอบสุดท้าย โอ้โหเหลือ800ไปต่อครับ เอาได้หน้าผู้หญิง อุ้ย72ตอนนี้เป็น900แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเอาเป็นว่า เราจะไม่หยุดแค่นี้เราจะไปกันต่อลองออโต้ไปจ้ะ30รอบ มันมองไม่ค่อยจะขึ้นแล้วมันได้แค่1,000เดียวหรือไงเนี่ย เบ็ด8นะเนี่ย เบ็ดมงคลหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ จัดตามคำขอหน่อยนะไม่ได้จัดตามคำขอนานแล้วนะครับ โอ้โห scatter ขาดช่องเดียว เหลือ16รอบครับ โอ้อยู่900หรือเปล่าเนี่ย โอ้ my god ไม่ขึ้นเลยนะครับทุกคน5รอบสุดท้าย แอดเจ็บคอมากเลยนะ เลยอาจจะพูดไม่มากนะครับตอนนี้ รอหายก่อนหนักกว่าเมื่อวานอีกครับเมื่อวานยังไม่ค่อยเท่าไหร่วันนี้หนักเลย เอาสวย126ครับเอาแล้วไง ได้พันไหมเนี่ย เอ้า scatter มาหรือเปล่าเฮ้ย scatter มาโหแหกปากแหกคอไม่ได้นะครับเจ็บคอมันคันๆไอๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันแล้วครับรอบนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะก็ bet 8เป็นรอบที่2นะครับไม่คิดว่าจะเข้าน่าจะหลักพันนะทุกคน ถอนเลยดีกว่าจบอันนี้ จะถอนได้หรือเปล่า บวก free spin อีกหนึ่งครับ บวกอีกหนึ่ง โอ้ บอกเลยว่าช่วงนี้แอดจะไม่พูดมากนะครับสัญญาเลยเพราะว่าแอดเจ็บคอจริง แหกปากก็ไม่ได้ดีใจก็ไม่ได้นะครับ อีก3 free game รางวัลก้อนโตไปก่อนจบนะ อุ้ย225เลยครับ เอาแล้วไงเป็น 1,200 แล้วนะ สวย รอบสุดท้ายครับโอ้โห ยังไม่สุดท้ายครับผม ได้ free spin อีก2รอบนะ 1,300 ไหมเนี่ย เอาให้ได้สัก 1,300 ไหมครับทุกคน โอเคก็17การหมุนนะครับเงินรางวัลรวมไปที่368นะ ตอนนี้ก็ยังดีนะที่ได้โอ้โหเกือบ1,300เอาให้ได้ 1,300 เร็ว เดี๋ยวปั่นไปเรื่อยๆก่อน จะได้ไหมเนี่ย จะกดออโต้กดผิด80สุดท้ายเอาเศษด้านหลังนะทุกคนถ้าไม่ขึ้นก็เอาแค่ 1,200 พอเนาะ โอเคเปลี่ยนเป็นตัวอะไรเอ่ย34โอ้ย 1,300 แล้วนี่เมื่อกี้ เอ้า กดไม่ทัน ยังดี ได้ดอกนี้ สวยครับ แล้วก็ยังไงเอ่ย เบ็ด8พอดีโอเคก็ จบไปที่ 1,300 นะครับทุกคน กำไรก็ เท่าไหร่อ่ะ800ไหม800ถ้วนๆนะครับเพราะเราน่าจะมา600นะถ้าจำไม่ผิดแอดเติมมานะครับทุกคนตอนนี้ก็ขออภัยด้วยหากว่า เสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแอดเจ็บคอมากๆเลยนะครับ แต่ก็บอกเลยว่าไม่เล่นไม่ได้นะครับ FC รออยู่ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวผมฝากกิจกรรมไว้ด้วยนะครับ หน้าแฟนเพจ Facebook นะครับผม เข้าไปเล่นได้เลยนะครับ แอดขึ้นโพสต์ไว้ให้แล้วเนาะส่วนคลิปนี้เกมนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็รอดนะ ยังรอดอยู่นะครับ ช่วงเวลา2 ทุ่มครึ่งเนาะเกมนี้ก็มี FC หรือคนดูขอมานั่นเองนะครับ จัดให้แล้วนะ ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะ บายครับผม